สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมินะคะ วันนี้ได้เดินทางมาส่งมอบ เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ กับเทรลเลอร์นะคะ พร้อมกันเลยวันนี้นะคะ ก็วันนี้เทรลเลอร์เราใส่กับรถไถรุ่น L470 นะคะ สำหรับเทรลเลอร์รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นเทรลเลอร์สำหรับรุ่นขนสเปค S200 เลยนะคะคันนี้สเปคความกว้างจะอยู่ที่ 2 เมตร คันนี้ขนาดความกว้าง2เมตร20นะคะ ยาว5เมตร70ค่ะ เป็นเหล็กรางน้ำ5นิ้วนะคะ ยางใหม่กระทะใหม่ค่ะ น้ำหนักรถคันนี้นะคะ รถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่6ตัน4นะคะ6ตัน2ประมาณนี้ค่ะ6ตัน4 6ตัน2นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาส่งมอบกันก็จะได้พากันไปเกี่ยวเลยนะคะ วันนี้ก็มีค่อนข้างที่จะหลายไร่กันอยู่นะคะสำหรับ วันนี้นะคะกับงาน ส่งมอบแล้วก็พากันลองเลยนะคะ เป็นอีแตนอ๋อไม่ใช่ เป็นเทรลเลอร์ลากนะคะ กับรถเกี่ยวข้าว สองหัวเกี่ยวนะคะ วันนี้เราใส่มาเป็นหน้าข้าวโพดเนาะ โอเคนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับ คลิปนี้นะคะ เป็นการมา เก็บ นะคะนี่ สนใจรถเกี่ยวจองคู่กันกับเทรลเลอร์ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ เล็กนะคะ ก็ พร้อมนะคะ บริการงานให้นะคะ กันถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะ กับทางคุณพ่อเสน่ห์นะคะ ที่ เลือกใช้บริการนะคะ คู่กันจองแพ็กเกจคู่กันแบบนี้นะคะ เทรลเลอร์ลากกับรถเกี่ยวนะคะ ถ้าสนใจก็ทักกริ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่สะดวกลงมาโทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวบริการวิ่งถึงที่บ้านเลยนะคะ สำหรับรถเกี่ยวหน้าข้าวโพดตัวนี้นะคะ S200 ถังอุ้ม 1.5 ตันนะคะ เป็นชุดท่อปรับระดับนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินค่ะ 180 แรงม้านะคะ อีซูนะคะ 6 สูบ โอเคนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ